สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita Weekly Love Reading ค่ะ อ่านพลังงานความรักทั่วไป สำหรับอาทิตย์นี้วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมษาค่ะ สวัสดี Aries Season ด้วย เราอยู่ในช่วงของราศีเมษเนาะ ราศีของการกระทำ ราศีของการเป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่ใจตัวเองอยากจะทำ แล้วก็ทางฝรั่งเขาถือว่าเข้าเป็นสปริงและเป็นฤดูใบไม้ผลิ หวังว่าเดือนเมษายนนี้มันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่สดใสขึ้น ชีวิตจะงดงามขึ้นหลังจากนี้ไป <laughs> เออ เรา เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเราเห็นว่าหลายๆคนเริ่มแบบ อืม เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกมาสักพักหนึ่ง ขอให้พลังงานที่เรากำลังจะจับได้ในครั้งนี้ ในอาทิตย์นี้ มันดีแล้วมันก็พอเหมาะสำหรับทุกๆคนค่ะ อ่ะ เหมือนเดิมเลย พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว อาจจะกำลังจะเกิดขึ้น หรือเป็นอยู่ณปัจจุบัน มันแล้วแต่ของแต่ละคนดู แล้วก็คลิปนี้ต่อให้ถูกบอกว่าเป็นของอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้นะ เมื่อไหร่ที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ เราหวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับคุณดีกว่า มาเริ่มจาก Oracle กันก่อนเลยค่ะ อ่ะ อีกข้อ อย่าลืมว่า อย่าพยายามเอาข้อมูลที่มันไม่ตรงกับตัวเอง มาเป็นของตัวเอง Thoughts ทำให้เป็น reality ค่ะ ความคิดกลายเป็นความจริงเสมอ ถ้ามันไม่ตรง ถ้าเราอ่านอ่านไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว เราไม่แนะนำให้ดูคลิปเราต่อค่ะ ปิดไปเลย เย้ ไม่เคยโกรธ <laughs> อ่ะ Weekly Love Reading วันที่หนึ่งเมษายน ถึงวันที่เจ็ดเมษายน ขอ Oracle สำหรับเรื่องพลังงานโดยรวมก่อนว่า ในอาทิตย์นี้เรากำลังจะเจอและจะอยู่ในพลังงานประมาณไหน ทำไมไม่มีไพ่ร่วงอ่ะ อืม คุณไกด์ ไม่ได้ล้อเลยนะ ฮัลโหล อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง โอเค เขาไม่ให้เราเปิดสำหรับนี้ เดี๋ยวลองดูเป็น Romance Angel แล้วกัน คือความจริงอะเราตั้งใจจะเปลี่ยนผ่านพลังงานจาก Romance Angel ให้เป็นพลังงานทั่วไปแล้ว เรายัง แต่มันยังรู้สึกว่า เขายังอยากให้เรารู้เรื่องที่มันเป็นเรื่องความรักมากๆอยู่ก่อน เราไม่เคยล้อใครเลยนะ เวลาที่เราบอกว่า เฮ้ย เราสับไพ่แล้วเราไม่หยิบไพ่ เราเลือกไพ่ที่เขาอยากให้มันตกเอง เมื่อกี้เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า ทำยังไงไพ่ก็ไม่ร่วง Weekly Love Reading ค่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด อ่ะ เห็นปะ นี่คือการไพ่ร่วง <laughs> Free yourself. It's time to take back control of your life. Soulmate. Yes, this is your soulmate. ไพ่คู่ ไพ่คู่ตามมาหลายอาทิตย์มากๆแล้วเนาะ คู่ที่เท่ากับเรา คู่ที่เป็นคนที่จะพอเหมาะกับเรา คู่แท้ คู่ใหญ่ในชีวิต คู่โซเมท บางทีบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า คนคนนี้จะเป็นคู่เราได้จริงๆเหรอวะ ทั้งๆที่ตอนนี้เรากับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือเรากับเขามีบางเหตุการณ์ทำให้ต้องแยกออกจากกันก่อน เขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์อื่น หรือตัวเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์อื่น แต่มาเจอกับเขาแล้วเรารู้สึกว่า คนนี้ใช่จังเลยสำหรับเรา แต่ไม่เห็นจะมีทางเป็นไปได้เลย ในอาทิตย์นี้เขาเตือนให้ free yourself ค่ะ ปล่อยตัวเองออกจากความคิดที่คิดมาก คิดไปไกล คิด แล้วมีข้อจำกัดอยู่ บล็อกตัวเองจากความเป็นไปได้ในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เราอาจจะกังวลมากๆ เราอาจจะมองแค่ภาพข้างหน้าที่แบบ เอาเฮ้ย เขาก็ยังมีแฟนอยู่ว่ะ แล้วเราจะไปคบกับเขาได้ยังไงวะ ดูเป็นไปไม่ได้เลย หรือ เอาเฮ้ย เขาอยู่ตั้งบนยอดเขาเอเวอเรสต์อะ เราอยู่ข้างล่างของเราเป็นคนธรรมดา เรากับเขาไม่เห็นมีทางจะมาเจอกันได้เลยอะ จะเป็นไปได้หรอ นี่คือการบล็อกความคิดของตัวเอง การบล็อกสิ่งที่มันดีแล้วมันพอเหมาะและสามารถเข้ามาหาเราได้ แต่ใจเราปิดกั้นมัน ณ ปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นภาพจริงๆแหละว่าโซเมทคนนี้คู่ของเราคนนี้มันจะ อุ๊ย มันจะ <laughs> เขาจะเข้ามาอยู่กับเรา เข้ามาเป็นคู่แท้ ใช้เวลาในอนาคตกับเราได้ยังไง ด้วย condition ด้วยเงื่อนไขต่างๆที่เรากับเขาไม่เท่ากัน แต่อย่าไปคิดมาก ถ้าเมื่อใจเรารู้ว่าคนนี้แหละใช่ เขาใช่ แล้ว อย่าไปกลัว อย่าไปปิดกั้น ถ้าเขาคู่กับเรายังไง สักวันหนึ่งเขากับเราก็จะได้กลับมาคู่กัน แน่ ซึ่ง <laughs> ต่อไปเป็น tarot ค่ะ วันนี้ใช้มูนชาย เพราะว่า เราไม่ค่อยได้ใช้มูนชายเลยเนาะ ช่วงหลังๆเนี้ย ด้วยความที่แบบ เขาสำรับใหญ่มาก แล้วเราหนักมือมากๆ เราซับแล้วมันร่วงยากมาก เอ้ย ร่วงไม่ยาก แต่ว่ามันปวดข้อมือ อืม อ่ะ ดูกันว่า มาเจาะลึกๆกันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นอย่างไร ในอาทิตย์นี้ สภาพโดยรวมของความรัก ไม่ใช่คำว่าสภาพไหม สถานการณ์โดยรวมของความรักอะเยอะจ้ะ อืม เฮ้ย ขอดูอีกหน่อยหนึ่งว่าจะอ่านสักกี่ใบดี อืม เอา สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก่อน ณ ตอนนี้ ณ อาทิตย์นี้ หรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้า ประมาณนี้ป่านยัง จับได้ว่า มีโอกาสที่หน้าไพ่ตอนนี้ที่มันออกมาจะเป็นของอาทิตย์หน้าด้วย อันแรกเลยค่ะ Knight of Pentacles มีคนหนึ่งคนหรือมี คนคนเดิมของเราเนี่ยแหละ ที่มีความรู้สึกให้กับเราตลอดเวลา มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันดี มันมั่นคง มันพอเหมาะ ที่อยากจะมามอบให้กับตัวเรา เขาเดินทางเข้ามาหาเราแล้ว หรือกำลังเดินทาง เข้ามาหาเรา เราว่า กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณคนดูอะ ปลายเดือนนี้ เพราะว่าอยู่ๆตาเราก็ จับไปเห็นที่พระจันทร์เต็มดวงเนาะ พระจันทร์เต็มดวง ที่กำลังจะมาถึงนี้น่าจะประมาณวันที่สิบ ยี่สิบกว่าๆของเดือนเมษาอะ เออ คุณคนนี้ที่ เป็นคนที่มีความรู้สึกกับเรา เป็นคนที่อยากจะแบบ เข้ามาให้ความสำคัญ ให้ความสัมพันธ์ ให้สเตตัส ให้ เหมือนขอเป็นแฟนอะกับเรา อาจจะกำลังเข้ามา ในชีวิตเรา หรือถ้าเขาอยู่ในชีวิตเรามาสักพักหนึ่งแล้ว เขาอาจจะ โผล่กลับเข้ามาอีกที แล้วบอกเรื่องพวกนี้กับเรา อีกอีกสี่อาทิตย์อะ อืม อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงพยายามบอกว่าต่อให้เราจับพลังงานได้ อาทิตย์นี้มันอาจจะเป็นพลังงานของอาทิตย์หน้าๆไง อย่างตอนนี้เรารู้สึกเลยว่า เขาบอกเราล่วงหน้า สำหรับปลายเดือน อืม ค่ะ จะมีคนเข้ามาหา คนคนนั้น น่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ น่าจะเป็นคนที่รักการสร้างความมั่นคงในชีวิตและ อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือทำอะไรสักอย่างที่เป็นโปรเจกต์ ของตัวเอง หรือถ้าเป็น ยังอยู่ในระบบบริษัทอะไรเงี้ย เขาก็อยู่ในสถานะที่เขาโอเคกับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา คือพอเขาพร้อม เขามีครบในตัวเขาไง เขาก็อยากจะเอา ความรู้สึกที่เขามีให้กับเรา เดินทางมาให้เราสักทีแหละ หลังจากที่แบบเขาอาจจะ ห่างหายไปนานไปทำอะไรนู่นนี่นั่นของเขา หรือพยายามไปสร้างชีวิตของเขาให้มัน เป็นอย่างที่เขาอยากจะให้คุณคนดูเห็นว่าเขามีครบแล้วนะ เขาพร้อมที่จะดูแลเราแล้ว อืม ในอาทิตย์นี้และในอาทิตย์ต่อๆไป ของเดือนเนี้ย ดีไม่ดีพลังงานตอนนี้มันคือของเดือนนี้อ่ะ เออ โอเค ค่อยๆเล่ากันไปเนาะ อืม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคือ Ace of Cup Ace of Cup ความรู้สึกใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งที่เกิดจากใจจริง สิ่งที่เกิดจากความ รู้สึกที่เท่ากัน ความ คิดเห็นที่เหมือนกัน ความรู้สึกที่มีเยอะมากๆ ที่อยากให้กับเรา แล้วมันก็ตรงกับช่วงนี้ที่เป็นช่วง ฤดูใบไม้ผลิ เป็น spring time ของ ทางต่างประเทศด้วยอะ อืม สิ่งที่มันดีสำหรับตัวเรามันกำลังจะเข้ามาหาเราเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า คนดู ณ ตอนนี้ เราเป็น Magician แล้ว เราปล่อย Ten of Wands ออกจากตัวเองได้แล้ว เออ การขึ้นมาเป็น The Magician อะ การขึ้นมาเป็นคนที่พร้อมที่พอเหมาะสำหรับตัวเองมันคือ การ balance ทุกด้านในชีวิตตัวเอง ให้มันเหมาะสม หรือ ปล่อยพันธะบางอย่าง ความรู้สึกไม่ดี ภาระที่เราแบกเอาไว้ที่เราไม่สบายใจ ทิ้งออกไป ป่านว่าภาระพวกนั้นมันเกิดขึ้น มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เรากำลังค่อยๆเคลียร์มันออก เคลียร์มันออก จนมันเคลียร์ทุกไม้เท้าที่มันเป็นความลำบากใจของเราทั้งสิบอันเนี้ยออกไปได้เมื่อ เป็นปลายเดือนอีกแล้วอะ โอเค คลิปนี้อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นว่าความรักทั่วไปเดือนเมษาแล้วอะ ป่านรู้สึกได้ อืม เนาะ คงอย่างนั้นเลยแหละ เราแบก เรามีภาระ เรามีความไม่สบายใจ เรามีความรู้สึกว่าเราเป็น ไม่เป็นตัวของตัวเองมา ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม เราเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนปลายเดือนมีนาคมที่มันถึงพระจันทร์เต็มดวงอีกหนึ่งทีอะค่ะ เรารู้แล้วว่าเราเป็นคนอย่างนี้ไม่ได้แล้วว่ะ เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะที่เราไม่สบายใจขนาดนั้นได้ บางอย่าง บางเหตุการณ์ หรือตัวเราเองอาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้ แล้วก็ ค่อยๆ เหมือนเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงสิ่งที่มันเป็นปัญหาของตัวเอง ทิ้งภาระทั้งหมดออกไปจนเป็นสิบไม้เท้ากับหัว ทุกๆภาระเนี้ยมันค่อยๆหลุดออก จนเรากำลังจะมาเป็น The Magician ซึ่ง The Magician มันจะเกิดขึ้น ภายในปลายเดือนนี้เหมือนกัน เราจะเป็นคนที่เราอยากเป็น มีสิ่งที่เราอยากมี พอดีในทุกๆด้าน เรา เราเหมือนเรา เราจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆ แล้วเราก็พร้อมที่จะเรียกโซลเมทของเราให้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เออ ป่านขอทดไว้ก่อนว่าวันพระจันทร์เต็มดวงมันคือเมื่อไหร่ แต่มันน่าจะเป็นยี่สิบกว่าๆ ประมาณอาทิตย์ที่สี่ของเดือนเมษา ซึ่งพระจันทร์เต็มดวงรอบเนี้ยก็เป็นเรื่องคู่แท้ คู่ที่เท่าเทียมกัน ความสัมพันธ์ ความยุติธรรมของสิ่งที่เป็นของเรา แล้วสิ่งที่พอเหมาะกับเรา เขาเป็นพระจันทร์เต็มดวงในราศีตุล Full Moon in Libra เหมือนกัน อืม เรากำลังเรียกคู่คนเดิมก็ได้ หรือคู่คนใหม่ที่พอดีกับเรามากๆ หลังจากที่เราเนี่ยปล่อยตัวเองออกจากความคิดมาก ปล่อยตัวเองออกจากความคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ และภาระอย่างอื่นที่เราแบกเอาไว้ จนเราขึ้นมาเป็น The Magician อะ อืม เมื่อนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าความทุกอย่างที่มันบล็อกตัวเราอะ มันคือ Two of Swords กับหัว ความคิดของเรา ความคิดของคนอื่น สิ่งที่เราคิดมากๆ แล้วมันปิดตาเรา ปิดกั้นเราไม่เห็นความเป็นไปได้ หยุดไม่ให้เราเดินต่อไปในทางที่มันเหมาะสมแล้วเราควรจะเดินอะ มันหลุดออกไปหมดเลยอะ ในระยะเวลาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี้นะ เออ สักช่วงช่วงท้ายเดือนเมษา The Lover จะเข้ามา The Lover คู่ที่เท่ากับเรา คู่ที่ดี คู่ที่ใช่ คนที่แบบ คนนี้แหละ คนนี้เลย หรืออาจจะเป็นคนในราศีเจมีไนน์ เมถุน ปะ <laughs> นี่ เดี๋ยวนี้มีโพยแล้วด้วยนะ จดเอาไว้ เฮ้ย โพยไม่มีภาษาไทย เด๋อ Gemini Gemini คนคู่อ่ะ เมถุนเนาะ คนที่เกิดแถวๆช่วง มิถุนา ปลายพฤษภา มิถุนา ประมาณเนี้ยค่ะ อืม ค่อนข้าง powerful บางคน อาจจะรู้สึกว่าตัวเอง relate กับเลขหกก็ได้นะ อยู่ๆตาก็ป่านก็มองไปที่เลขหก เห็นเลขหกเยอะ สาม สามสามก็ได้ เพราะสามสามก็เป็นหก หรือว่าหกหกหก หกมันคือเลขของความเท่าเทียม เลขของ harmony เลขของ สิ่งที่มันสมดุลกันที่เท่ากัน กำลังจะคิดว่า ตัวนี้อาจจะจบ ในใกล้ๆนี้เพราะว่า อุ้ย กระโดดไปไกลเด้อ กำลังจะจบแล้วจริงๆ มันค่อนข้างสมบูรณ์ เขาค่อนข้าง บอกล่วงหน้า ยาวๆจัง เออ ก็ก็ดี เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นพลังงานความรักโดยรวมเดือนเมษาเนาะ แล้วเดี๋ยวทำ จะลองพยายามทำ weekly love reading อีกทีหนึ่ง อ่ะ สี่ใบสุดท้ายค่ะ Strength ยังกลับหัวอยู่ เขาให้ถามตัวเองว่าเรากลัวอะไร เราไม่กล้าปล่อยตัวเองออกจากอะไร หรือบางทีเรา ยึดเหนี่ยว คนคนหนึ่งไว้ ความรู้สึกหนึ่งไว้ โดยเรากลัวว่าถ้าเราปล่อยไปแล้วเขาจะไม่กลับมาหรือเปล่า หรือถ้าเรา ทิ้งความรู้สึกที่เราคิดถึงเขา อย่างนี้อยู่ ออกไป เราจะเสีย ทุกอย่างไปหรือเปล่า เราจะเสียเขาไป เสียความเป็นตัวเองไป เสีย ความรู้สึกที่มีต่อเขาไปหรือเปล่า เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนผ่านพลังงาน ที่ไม่ดีตรงนี้ไป พยายามดึงตัวเองขึ้นมา อย่าไปกลัวว่า ถ้าเราไม่มี เราไม่เห็น เราไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ใช่ของเราไง เออ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ เมื่อเราเปิดใจรับมันเข้ามาว่ามันจะเป็นไปได้ เหมือนที่ป่านบอกเสมอว่าความคิด ถ้าเราคิดว่ามันได้ ได้ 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 มันกลายเป็นความจริงได้ จากการกระทำ จากการส่ง เขาเรียกว่าคลื่นพลังงานเป็น vibration ของเราออกไป คลื่นพลังงานที่เรามีแล้วมันสดใสมากๆตรงเนี้ย มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีและสิ่งที่พอเหมาะกับตัวเรากลับเข้ามาหาเราชัวร์ อืม เพราะว่าสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาหาเราเนี้ย มันคือ Nine of Pentacles Ten Cup Four of Wands เรากำลังจะโดดเด่นในสิ่งที่เราเป็น คนที่เราเป็น เราจะรักตัวเรา รักสภาพแวดล้อมของเรา รักสิ่งที่เราสร้างด้วยมือของเรา เป็น I am what I am อ่ะ ฉันเป็นฉันอย่างนี้ ฉันรักตัวฉันเองมากๆ ต่อให้ฉันมีไม่มีเธอ ฉันก็มีความสุขดี เพราะว่าฉันเต็มจากตัวฉันแล้ว เธอคือส่วนที่มาบวกให้ฉันเป็นสองร้อย ฉันเป็นหนึ่งร้อยมาตลอด อืม หลังจากนี้ไปเมื่อเราอยู่ในพลังงานตัวนี้ อยู่ในความเป็น Nine of Pentacles อยู่ในความเป็น The Magician น่ะ มีครบทุกอย่าง คิดดี พูดดี แล้วก็เหมือนกับว่ารักตัวเองแหละ เราจะได้ไปรักคนอื่นต่อได้ รักในงานการของเรา รักในการเป็นตัวเราอะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่อะ เออ โดยไม่สงสัยว่าฉันไม่ดีใช่ไหม มันถึงทำให้เกิดเรื่องแย่ๆในชีวิตณตอนนี้ มันไม่ใช่ไง มันเรื่องมันแย่ แย่ ด้วย เรื่องที่มันแย่ๆมันเข้ามาก็เพราะว่ามันแค่เป็นช่วงที่จะทำให้เราต้องได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง พอเราได้รับบทเรียนตรงนั้นน่ะ มันคือการบวกประสบการณ์บวกสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ปส เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นหนังสือเรียนตอนเด็กอะ สปช ไปอีก <laughs> ใช่ มันคือการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตของเรา เป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน แน่นอน แน่นอนเลยจริงๆว่าเมื่อเราเป็นเราที่ดีที่สุด เราจะเรียกคนที่ดีที่สุดสำหรับเราเข้ามา The Lover Four of Wands Ten of Cups มันสวยมาก สามใบนี้สำหรับป่ามันคือ completion อะ ความสุขสุดยอด ความสุขที่มันจะเกิดขึ้นจากคนที่เขาคิดเห็นเท่าเรา เขารู้สึกเหมือนกับเรา เขา รักเราจากใจจริงๆ Full Moon อีกแล้วเห็นปะ ปลายเดือนเมษานะ เตรียมตัวรับ ความสุข ความสบายใจ ความสมหวัง ที่มันจะเป็นความมั่นคง ถ้าเป็นคู่ก็เป็นคู่แท้มากๆ คู่ twin flame ส่วนมากอะป่านจะไม่ค่อยบอกว่า เฮ้ย คนนั้นคู่ twin flame คนนั้นไม่ใช่คู่ twin flame ป่านแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าคุณว่า คุณคนเนี้ยดีสำหรับคุณ เท่ากับคุณ มันไม่จำเป็นต้องไปจำกัดเลยอะว่าแบบ ต้องเป็นคู่ twin flame นะ ถึงจะดีที่สุด คู่ soulmate ก็ได้ คู่ธรรมดาก็ได้ ถ้าเรารักกันเรา มีใจต่อกัน แล้วมันไม่เคย จะต้องสงสัยในตัวเขา ไม่เคยต้องสงสัยในการกระทำซึ่งกันและกัน เท่านั้นพอ อืม มันจะเป็น Four of Wands ค่ะ เป็นความมั่นคงใหม่ หรือถ้าใครที่มีคู่อยู่ มันคือการเลื่อนความสำคัญ ความสัมพันธ์ไปอีกระดับขั้นหนึ่งแล้ว มั่น แต่งงาน ขอคบเป็นแฟน สร้างสิ่งที่มัน จะเป็นของเราและเขาต่อไปด้วยกัน ในปลายเดือนนี้ อืม ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นพลังงาน เราว่ามันเป็น Aries Energy มันเป็นพลังงานของเดือนเมษ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เข้ามาดูค่ะ ไลค์ แชร์ Subscribe เอ่อ แล้วถ้าใครสนใจอ่านพลังงาน ส่วนตัว เดี๋ยวป่านจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box หรือว่าไปที่เพจป่านก่อนก็ได้ค่ะ ชื่อ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม เป็นเพจ Facebook นะ ตอนนี้ โพสต์รายละเอียดลงไปในนั้นแล้ว คิวเริ่มมีจองแล้วค่ะ อาจจะมีระยะเวลาในการ รอหน่อย ป่านจะเปิด เป็นสองแบบ มีเป็นคอไลน์ นัดเวลาคุยกัน อันนี้ให้คนละ ห้าสิบ สี่สิบห้า นาทีถึง ห้าสิบห้า นาที ห้าร้อยห้าสิบ บาท มันค่อนข้างแพงหน่อยเนาะ เพราะว่ามันตามระยะเวลาที่ป่านใช้นั่นแหละ อืม อยากให้มันเป็นการที่เหมือนเราเป็นเพื่อนพี่น้องโทรคุยกัน ปรึกษากัน กอดกัน โอ๋กัน แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ ไม่สะดวกที่จะรอคิว ตัวที่เป็น นัดคิวโทรคอไลน์อะค่ะ มีอีกรูปแบบหนึ่งเป็นส่งข้อความเสียง ตัวนี้ก็อาจจะมีระยะเวลารอ แต่ว่าตอนนี้ระยะเวลารอของเขามันน้อยกว่าตัวคิวคอไลน์นิดนึง อันนี้ ก็เหมือนเดิม message มาหาป่านแจ้งว่าอยากจะเอารูปแบบข้อความเสียง ตอนนี้มีเรื่องคร่าวๆประมาณไหน อยากจะถามประมาณไหน เดี๋ยวอาจจะทำตัวอย่างให้ว่าเขาถามกันยังไงอะไรเงี้ย แล้วป่านก็ จะหาเวลาว่างของป่าน เปิดไพ่ให้ แล้วก็อัดเป็นข้อความเสียงกับถ่ายรูปส่งไปให้ เราไว้เจอกันค่ะ ใน Weekly Love Reading ของอาทิตย์นี้อีกทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ เมื่อกี้ดูพูดไม่ชัด <laughs> บ๊ายบาย